ข่าวด่วนครับทุกคน เพจอุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวกำลังมุ่งสู่ หนึ่งแสน ผู้ติดตามแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะครับ แฟนเพจน้องอุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวตั้งแต่ครูหมอนอิงมาเป็นแอดมินนะครับ ยอดผู้ติดตามพุ่งตอนนี้ทะลุ เก้าหมื่น ผู้ติดตามแล้ว อีกแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองครับทุกคน เก้าพัน นิดๆเนี่ยก็จะนะครับทะลุ หนึ่งแสน ผู้ติดตามแล้ว และที่สำคัญศิลปินดังคนนี้ หมอลำดังคนนี้ก็มากดติดตามนั่นก็คือน้องต้าวหยองยุคนเดชนั่นเองนะเรียกได้ว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เพิ่งเห็นนะครับว่าน้องต้าวหยองเนี่ยมากดติดตามครับทุกคนซึ่งปกติแล้วยังไม่เห็นเนาะน่าจะเป็นน่าจะเพิ่งมากดติดตามเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของการลงเพจของน้องเนี่ยมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างครูหมอนอิงมาเป็นแอดมินใช่ไหมครับได้ใกล้ชิดน้องมากยิ่งขึ้นก็จะได้มีการแบบว่าลงคลิปวิดีโออุ๋งอิงเนี่ยแบบใกล้ชิดแบบ exclusive สุดๆเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ถูกแชร์ถูกไลค์เยอะนะครับศิลปินดารานะครับที่ติดตามน้องอุ๋งอิงอยู่เนี่ยก็มากดติดตามเพจนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนอีกแค่ เก้าพัน นิดๆนะครับก็จะครบ หนึ่งแสน ผู้ติดตามแล้วนะครับก็ถือว่าปังมากๆแล้วก็เพจก็มีความเคลื่อนไหวเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่ครูหมอนอิงเนาะมาเขาเรียกว่าอะไรมาเป็นแอดมินเพจนะครับในช่วงที่ครูหมอนอิงเข้ามาเป็นแอดมินเพจเนี่ยครูหมอนอิงเนี่ยได้รับกำลังใจเยอะมากๆเลยนะแฟนคลับโอนมาลัยไปให้นะครับแล้วก็ทำมาลัยไปให้เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายกำลังใจล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้ครูหมอนอิงเนาะอัปเดตนะครับในเรื่องของไลฟ์สไตล์อุ๋งอิงเนี่ยลงเยอะๆเลยครับทุกคนเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับทะลุ หนึ่งแสนแน่นอนนะครับสำหรับแฟนเพจน้องอุ๋งอิงเพจจริงเพจเดียวนะครับเนาะตอนนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปดูนะสำหรับผู้ติดตามใหม่ๆนะครับในแฟนเพจของน้องอุ๋งอิงนะครับทุกคนตอนนี้หลักๆเลยเรามีเห็นมีพี่ต้าวหยองเนาะมากดติดตามนะครับอ่ามีพี่ต้าวหยองแล้วก็มีอีกศิลปินหลายท่านเลยที่มากดติดตามนะครับทุกคนนะในอ่าเขาเรียกว่าอะไรใน Facebook ของอุ๋งอิงเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการมีความเคลื่อนไหวนะครับให้กำลังใจพ่อโจแล้วก็แม่นุชนะครับอีหลาเป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่เด้อจ้าแล้วก็แท็กไปยังพ่อโจแล้วก็แม่นุชนั่นเองครับทุกคนน้องน่ารักมากแฟนคลับก็มากดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆนะครับหลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าแฟนเพจอุ๋งอิงเนี่ยอันไหนจริงแน่นะครับทุกคนอ่ะอุ้มอิมก็จะขึ้นภาพให้ทุกคนได้ดูตรงนี้นะครับว่านี่คือแฟนเพจอุ๋งอิงจริงๆนะครับคือเพจนี้รูปประจำตัวนี้รูปหน้าปกนี้ครับทุกคนซึ่งเพจปลอมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเกลื่อนต้องบอกว่าเกลื่อนเลยนะครับ เอฟ ซี อุ๋งอิงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาถามพี่อิ่มเยอะเช่นเดียวกันนะครับเนาะอ่ะแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับทุกคนน้องก็ได้รับรางวัลน้ำใจเยอะแยะมากมายอีกเช่นเคยนะครับเนาะ เนี่ย นะครับเมื่อคืนนี้น้องก็ได้มีการอ่าลงรูป นะครับลงรูปมาลัยนะครับได้รับมาลัยทุกคืนครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วพอพูดถึงเพจปุ๊บนะครับทุกคนครับต้องบอกว่ายอดกดไลค์กดแชร์เนี่ยมากปกติแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าได้ชมน้องแบบใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นแบบ วี ไอ พี มากยิ่งขึ้นนะครับพอครูหมอนอิงมาเป็นแอดมินเนี่ยยอดกดไลค์เนี่ยก็จะแบบ ห้าพัน หกพัน บางรูปเนี่ย หนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็มันมีผลอะไรมันมีผลดียังไงกับองค์กรพอเวลาโพสต์คิวงานใช่ไหมครับคนก็จะเห็นมากยิ่งขึ้นเวลาแชร์เพลงศิลปินในองค์กรคนก็จะเข้ามาติดตามคนจะเข้าไปฟังมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนอันนี้เราไม่ได้ว่าแอดมินคนเก่าเนี่ยไม่ดีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบริบทของแอดมินคนเก่าเนี่ยคือไม่ได้ใกล้ชิดน้องเหมือนครูหมอนอิงใช่ไหมครับทุกคนเนาะถามว่าแอดมินคนเก่าดีไหมดีนะครับเขาก็ได้มีการอัปเดตรูปนะครับด้านหน้าเวทีอัปเดตความเคลื่อนไหวอ่าต่างๆครับทุกคนของวงเนี่ยลงมาในแฟนเพจนี้ของส่วนหลักๆก็คือของอุ๋งอิงนั่นแหละถามว่าดีไหมดีมากนะครับแต่ทีเนี้ยพอมาเป็นพี่หมอนอิงปุ๊บ เราก็ได้เห็นอะไรที่แบบใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าพี่หมอนอิงเนี่ยเป็นผู้ดูแลอุ๋งอิงแล้วก็รูปบางมุมที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นเราก็ได้เห็นอย่างพี่แองจี้ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเลยอย่างพี่แองจี้เนี่ยแต่งแต่งหน้าน้องเสร็จปุ๊บพี่แองจี้ก็จะลงรูปในส่วนของพี่แองจี้ลงมาแต่ในเพจของน้องอิงเนี่ยเราก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับเห็นอีกมุมหนึ่งในการถ่ายภาพอะไรต่างๆครับทุกคนมันก็จะได้เห็นหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ดีใจอ่า นะครับดีใจแทนดีใจแทนครูหมอนอิงเนาะที่แบบมามาทำเป็นแอดมินแล้วแบบผู้ติดตามแบบโอ้โหเพิ่มมาเป็นหมื่นนะครับจากตอนแรกโอ้ตอนนี้ สองหมื่น แล้วนะตอนแรก เจ็ดหมื่น กว่าๆใช่ไหมครับผู้ติดตามตอนนี้ แปดหมื่น เก้าหมื่น แล้วฮะ เก้าหมื่น กว่าแล้วครับทุกคนอีกนิดนึงก็จะแสนแล้วนะครับเนาะก็ไปช่วยกันดันช่วยกันแชร์กันนะครับถ้าเวลาเพจมีความเคลื่อนไหวต่างๆสิ่งหลักๆเลยที่อิมอยากเห็นก็คือ เอฟ ซี เนี่ยช่วยกันแชร์นะครับเพราะจะได้แบบอ่าจะได้แบบดันดันเพจเนี้ยให้คนเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ นะในส่วนของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่สอบถามอุ้มอิ่มกันเข้ามานะครับที่สอบถามอุ้มอิ่มกันเข้ามาก็คือหลักๆเลยเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับทุกคนไม่ทราบจริงๆเนาะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ทราบจริงๆว่าแฟนเพจของน้องเนี่ยสรุปเพจไหนกันแน่ใช่ไหมครับทุกคนอ่ามีอยู่เพจเดียวนะไม่ได้มีหลายเพจด้วยนะครับเพจน้องมีอยู่เพจเดียวนะครับ นะครับมีอยู่เพจเดียว อ่าเพจที่อุ้มอิ่มขึ้นรูปให้ทุกคนดูนี่เลย นะครับเพจที่อุ้มอิ่มเนี่ยขึ้นรูปให้ทุกคนดูนี่เลยอะนะครับเนาะ ก็ นะ ห้ามหลงกลเพจปลอมเด็ดขาดนะครับทุกคน ห้ามหลงกลเพจปลอมเด็ดขาด คือบางคนอาจจะเข้าใจว่ากลุ่มกับเพจมันอันเดียวกันไม่ใช่นะครับ กลุ่มเขาก็จะเขียนตรงหัวข้อว่าคือกลุ่ม เพจเขาก็จะเขียนว่าคือเพจจริงเพจเดียวนะครับ ให้ดูกันดีๆเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยสำหรับบางคนเนี่ยอยากโอนเงินให้กับน้อง แต่บางทีแบบโอนไปที่เพจปลอมอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทุกคนก็ต้องแบบว่าดูกันให้ดีนะครับ ดูกันให้ดีๆเนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องอิมข่าวกระแสด้วย แล้วก็ตอนนี้ยินดีด้วยนะครับกับช่องเฮียหน่อยนะครับ กับช่องเฮียหน่อยนะครับ ที่ตอนนี้เรียกได้ว่า โอ้โห อ่า คลิปอุ๋งอิงร้องเพลงชีวิตเมียเช่าเนี่ย ทะลุ ทะลุไปแล้ว ทะลุสามล้านหนึ่งแสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอ้โห คือวิวไหลเรื่อยๆอ่ะนะครับ วิวไหลเรื่อยๆอ่ะนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจอุ๋งอิงนะครับ เพจจริงเพจเดียว ไปกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เพื่อที่จะให้แบบพ่อพ่อแม่แม่บางคนที่ไม่ได้ติดตามเพจเนี้ยเข้ามากดติดตามน้องเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ อุ้มอิมจะเอาเพจของน้องเนี่ยมาขึ้นโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันว่านี่นะ คือเพจนี้นะครับนะครับ ให้ทุกคนไปกดติดตามนะครับ แล้วก็เพจปลอม คือถ้านอกเหนือจากนี้คือไม่ใช่เพจจริงของน้องแล้วนะครับ ก็ไปช่วยกันดูแล้วก็ดูกันดีๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็เป็นหูเป็นตาให้กับน้องด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ